โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Roleplay Gaming อีกเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นวันเดียวกันกับคลิปที่แล้วนะที่ผมลง สี่สี่ ไปนะครับผมตอนนี้ผมก็ อยู่ไดสี่จะขึ้นแดงแล้วนะครับผมก็คลิปนี้ก็เป็นเกมตัดสินที่ผมจะขึ้นแดงนะครับผมมาดูว่าผมจะสามารถขึ้นฮีโรอิกได้ไหมนะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้านหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็ ใครที่อยากเข้า clan ผมนะครับผมก็ ทักเฟซส่วนตัวผมมาได้เลยนะครับผมเฟซนี้เลย แล้วก็อีกอย่างก็ฝากไปกดติดตาม TikTok ผมไปถึง หนึ่งพัน ติดตามด้วยนะครับผมพิมพ์ไปว่า แอท roleplay สิบ เค นะครับผมแล้วก็ขึ้นเป็นรูปโปรไฟล์ผมเลยนะ แล้วก็ใครที่ไม่มีเวลาดัน rank นะครับผมตอนนี้ผมก็รับดัน rank นะครับผม rate ราคาตามนี้เลยนะครับผม สนใจก็ทักมาสอบถามได้เลยนะครับผม ทักเฟซผมมาเลย โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอในเกมกันเลย
เจ็บจัดอะตัวมาร์กอะ
เพื่อนสังหารเลยวะ
เจ็บ เจ็บกันไม่ได้
Skill cooldown อยู่
Triple kill เกมตัดสินขึ้นแรงแดงนะครับผม
ไม่ใช่กูกดผิดใจกูกดผิด
The glory is mine, but I still honor the fallen.
ได้เวลาฮีโร่
ซื้อหมวกดีกว่า อุ้ยคาตานะใครเนี่ยไม่เล่น
Skill cooldown อยู่
กิลคูลดาวอยู่อุ้ยสายสามเลยเพื่อนฮัลโหล ผมจะดาว สวยเพื่อน ซ้ายสุดก็มีนี่หว่า
Skill cooldown อยู่ศัตรูแล้ว Skill cooldown อยู่
ดาว
พบศัตรูแล้ว
ดาว ตัวท้าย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 
พบศัตรูแล้ว
เข้าหลังหน่อยเพื่อนเข้าหลังหน่อย เอ้าเอาให้ดาวนะเพื่อนฮัลโหล อย่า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 ฟันยาดิเอ้า เขายืนทำอะไรอะ
คิวอีเซนต์ไหนเหี้ยเลือดไปสามร้อยมึงที่บอกแม่นี่
โอ้โหตัวนี้ยังไม่ได้ได้คิวเลยอ่ะ ไม่น่าห้าวเลยผมนึกว่าเพื่อนจะเข้าหลังให้เมื่อกี้
สองร้อยหกอ่ะโบตาย
เขายืนทำอะไรไม่รู้นะเขายิงไม่ได้นะเมื่อกี้เขาก็ไม่หลบนะเขาก็ยืนวัดอยู่นั่นแหละ จบเลย เอาใหม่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  เมื่อกี้ผมก็รอเพื่อนนั่นแหละรอเพื่อนเขาหลังไงผมเลยโดดปาดไปเมื่อกี้ นั่นไง แล้วอยู่ที่โล่งๆได้ไงประเด็นอะ เฮ้ย อะไรอะเพื่อน
skill cooldown อยู่
ไม่ตาย โอ้โหหน้าผมเขาจะถ่วงผมแล้วเนี่ย ขอคิวก่อนแล้วกัน
เฮ้ย เวอร์
ตัวเดียว
ไอ้เหี้ยมีอีกเหี้ยนี่อีกตัวนึง
มาดิ เอ็ดไปดิ
The glory is mine, but I still honor the fallen.
สองหนึ่งละเกมที่แล้วอ่ะเกมแบบเกมด่านอ่าด่านอะไรวะ ไฟฟ้ามาร์ทเออแบบตอนนั้นแบบอ่อนให้เขาเฉยๆนะเดี๋ยวคลิปมันจะไม่ยาวไงเดี๋ยวมันจะจบเร็วเกินอันนี้ก็จบสามหนึ่งสี่หนึ่งเลยแล้วกัน สามหนึ่งเกมนี้นะแล้วก็สี่หนึ่งเกมถัดไป สวยเพื่อน สวยเฮ้ย เพื่อนผมก็เล่นดีเหมือนกันนี่หว่าเฮ้ยดาวสาม ตัวท้ายอยู่ไหนผมขอได้ไหม เจอละในบ้านหลังนี้ นี่ไง ยืนทำอะไรพ่อหนุ่ม
The glory is mine, but I still honor the fallen.
ปิดงานเลยแล้วกันนะเกมนี้ เดี๋ยวเอาลูกซองไปก่อน ปิดแบบเท่ๆ ผมซื้อตังค์หมดแล้วนะเนี่ย ผมกะจะปิดแล้วนะเนี่ย อ้าว วิ่งขึ้นบันไดไม่ได้
skill cooldown อยู่
โอ้โห สี่ตัวเลยเพื่อน สวย หลังเข้าฮัลโหล นี่ ดาว ใจเย็น
พบศัตรูแล้ว Thanks.
สวย โอ้ บอกละ ผมจะเอาสกอร์สี่หนึ่ง ห้าม ขึ้นแดงแล้วนะครับผม เอ็ม วี พี ด้วย
อีกดาวเดียว
โอ้โห ในที่สุดซีซั่นนี้ผมก็ขึ้นแดงสักที ไม่ใช่เลยหรอก ผมเล่นแต่แมปใหญ่ไง ผมไม่ค่อยเล่นซีสี่ อันนี้ผมเล่นวันเดียวนั่นแหละ เดี๋ยวผมพาไปดูว่าผมเล่นกี่เกมป่ะนะ
Good. The Yagami's name will live onward.
แป๊บนึงนะครับผม เนี่ยผมเพิ่งเล่นจริงๆนะ แป๊บนึงนะ ไหนวะ นี่เล่นสิบสามเกมนะครับผม เพิ่งเล่นวันนี้เลยแบบช่วงประมาณตีสองผมเล่นนะ ตอนนี้ตีสี่ละ สองชั่วโมง เล่นสิบสามชนะสิบนะ ฆ่าไปเก้าสิบสาม คิวเดส สามจุดแปดหก อัตรายิงหัวสี่สิบหกนะครับผม ประมาณนี้เลย ความเสียหายเฉลี่ย สองพันแปดร้อย นี่ อันนี้ผมเก็บสองไปสิบแปดครั้งนะครับผม เก็บสามหก เก็บสี่ไปสามครั้งนะครับผม แล้วก็เกมเมื่อกี้เราเก็บสี่ไปนะครับผม โอเคนะผม ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกด ไลค์ กดแชร์
Time to slice and dice.
กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย